ทีมข่าว KSL TV เกิดจากการเข้าร่วมโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการเรียนรู้การผลิตสื่อและการตลาดออนไลน์ โดยมีวัตถุประสงค์คือ ฝึกทักษะการเป็นนักข่าวภาคสนาม ฝึกการถ่ายทำและตัดต่อวิดีโอ เกิดทีมข่าวชุมชน เกิดช่องข่าว KSL TV ทาง YouTube Channel ซึ่งเป็นช่องทางในการประชาสัมพันธ์ ข่าวสาร แหล่งท่องเที่ยว วัฒนธรรมประเพณี ในตำบลโคกสลุง จากการเข้าร่วมโครงการดังกล่าว ทางทีมข่าว KSL TV ได้ขับเคลื่อนกิจกรรม การนำเสนอภาพนิ่ง บทความ วิดีโอ ที่เกี่ยวกับแหล่งท่องเที่ยวในตำบลโคกสลุง ผ่านช่องทาง YouTube KSL TV และเพจองค์การบริหารส่วนตำบลโคกสลุง ซึ่งในวันนี้เราจะมาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวในตำบลโคกสลุงว่ามีอะไรบ้าง ไปชมกันเลย พิพิธภัณฑ์พื้นบ้านไทเบิ้ง เป็นเรือนฝาค้อ เรือนไม้โบราณ ใต้ถุนสูง หลังคาทรงจั่ว มีนอกชาน ฝาเรือนทำจากไม้ไผ่ที่ถูกสับ และผ่าตามความยาว คลี่ออกเป็นแผ่นอยู่ด้านใน กรุด้วยใบค้อ และประกบด้วยแผงไม้ไผ่ด้านนอก ซึ่งตัวพิพิธภัณฑ์ไทเบิ้งจะจัดแสดงข้าวของเครื่องใช้ของชาวไทเบิ้งในสมัยก่อน วัดโคกสำราญ เป็นวัดที่อยู่คู่กับชุมชนมาช้านาน เป็นโบราณสถาน และมีหลักฐานที่บ่งบอกร่องรอยทางประวัติศาสตร์ เช่น ฐานโยนี บัวกลีบขนุน ซึ่งสันนิษฐานเบื้องต้นว่าอาจมีความเกี่ยวข้องทางประวัติศาสตร์กับแหล่งหินตัดโบราณ นอกจากนี้ยังมีข้อสันนิษฐานว่าเป็นสถานที่ถลุงแร่ของชาวบ้าน จนเกิดชื่อเรียกหมู่บ้านว่าโคกถลุง ต่อมาได้เปลี่ยนเป็นโคกสลุง หินตัดโบราณอยู่ห่างจากประติมากรรมเสาดินประมาณ ห้าร้อย เมตร โดยลักษณะหินที่พบ เนื้อหินจะมีลักษณะคล้ายเนื้อหินทราย เป็นเนื้อหินที่ใกล้เคียงกับฐานโยนี และบัวกลีบขนุนที่พบในวัดโคกสำราญ อันซีนโคกสลุง ประติมากรรมเสาดินที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ โดยมีลักษณะเป็นหน้าผาสูงชัน เป็นแท่งตั้งตรง โผล่พ้นพื้นดิน เกิดการกัดกร่อนของน้ำฝนที่ไหลลงมาจากเขา พบได้ในบริเวณเทือกเขาพวง พื้นที่หมู่ที่เจ็ด ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่เกิดขึ้นใหม่ในตำบลโคกสลุง วัดศรีมิ่งมงคลวราราม จุดแลนด์มาร์คสำคัญที่เป็นประติมากรรมพญานาคราช แห่งวัดศรีมิ่งมงคลวราราม โดยพญานาคเป็นสัญลักษณ์แห่งความยิ่งใหญ่ ความสมบูรณ์ ความมีวาสนา แบ่งออกเป็นสี่ตระกูลใหญ่คือ ตระกูลวิรูปักษ์ พญานาคตระกูลสีทอง ตระกูลเอราปถะ พญานาคตระกูลสีเขียว ตระกูลฉัพพยาปุตตะ พญานาคตระกูลสีรุ้ง และตระกูลกันหาโคตมะ พญานาคตระกูลสีดำ สะพานรถไฟลอยน้ำโคกสลุง เป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่ไม่ควรพลาด ช่วงเดือนมีนาคมถึงเดือนกันยายน น้ำในเขื่อนจะลดระดับ มองเห็นพื้นหญ้าสีเขียว สามารถขับรถเข้าไปถ่ายรูป และตั้งเต็นท์แคมปิ้งได้ และในช่วงเดือนตุลาคมถึงเดือนกุมภาพันธ์ น้ำในเขื่อนจะมีปริมาณสูงขึ้น และเมื่อเรามองเข้าไปจะดูคล้ายกับขบวนรถไฟแล่นอยู่บนผิวน้ำ ซึ่งสถานีรถไฟโคกสลุง เป็นอีกหนึ่งจุดที่รองรับนักท่องเที่ยวจากขบวนรถไฟสายท่องเที่ยว โดยพ่อค้าแม่ขายส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนในตำบลโคกสลุง และขายสินค้าเกี่ยวกับอาหารการกิน และสินค้าโอท็อปประจำตำบล นอกจากแหล่งท่องเที่ยวในตำบลโคกสลุงแล้ว ยังมีผลิตภัณฑ์ที่เป็นของฝากของขวัญให้กับนักท่องเที่ยวที่ได้มาเที่ยวในตำบลโคกสลุงอีกด้วย หนึ่ง ผลิตภัณฑ์จากผ้า ซึ่งเป็นผ้าย้อมสีธรรมชาติ ทอขึ้นจากกี่โบราณ นิยมทอเป็นผ้าขาวม้า ผ้าคลุมไหล่ และผ้าพันคอ มีเอกลักษณ์เฉพาะคือชายกรุย นอกจากนั้นยังมีผลิตภัณฑ์ที่ต่อยอดจากผ้าอีก นั่นคือชุดเครื่องแต่งกาย กระเป๋า ต่างหู พวงกุญแจ สอง ผลิตภัณฑ์จากสาน ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์จากภูมิปัญญาของชาวบ้าน ต่อยอดออกมาเป็นข้าวของเครื่องใช้ต่างๆ เช่น ตะกร้าหวาย พวงกุญแจ ต่างหู สาม ผลิตภัณฑ์ด้านอาหาร ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นที่นิยม สามารถเก็บได้นาน มีรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของชาวโคกสลุง เช่น พริกตะเกียไทยเบิ้ง พริกเครื่องดำไทยเบิ้ง และลำตับอาหารพื้นถิ่นที่ฟื้นฟูกลับมาให้ทุกท่านได้ลิ้มลอง